จากมีดก่อน นะครับมีดเนี่ย คุณต้องฝนมีด ให้เป็นเหมือนตาสิวเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นเหมือนตากบนะครับ ต้องลาดเอียงไปสี่สิบห้าองศาอย่างนี้ ปลายจะต้องมีติ่งหรือมีเดือยอยู่แล้วเดือยต้องมน นะครับเดือยต้องมนเห็นไหมฮะนี่เดือยแล้วเดือยมันต้องมีนิดเดียวไม่ต้องโตนะครับนี่คือการฝนมีดและฝนเฉพาะข้างในข้างนอกไม่ต้องฝนฮะ ข้างหลังตรงนี้ไม่ต้องฝนนะครับ โอเคนะครับฝนให้มันเป็นตาสิวให้เป็นตากบให้มันลาดเอียงอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ความลาดเอียงของมันถ้าคุณเห็นนะครับโอเคคราวนี้มาที่ต้นยางพารานะครับ นี่เห็นไหม การที่ลูกน้องผมไม่บากหลังเนี่ยน้ำยางตัวนี้หนึ่งนิ้วจะหายไป แต่ถ้าบากหลังหนึ่งนิ้วมันจะถึงท่อน้ำยางมาเลยนี่ฮะเพราะนั้นต้องบากหลังนะครับบากหลังให้ลึกเพื่ออะไรเพื่อบังคับว่าเราต้องกรีดจากตรงนี้นะครับ นี่ฮะบากหลังโอเคอย่างนี้นะครับ ให้ตรงทั้งแนวอย่างนี้นะฮะบากหลังไปแล้วปั๊บนะครับข้างหน้า คุณก็ต้องบาก ข้างหน้าด้วยนะครับ ก็คือบากลงมาหนึ่งคืบ เพื่อบังคับว่า น้ำยางพาราไหลลงร่องนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งคืบ แล้วจากท่อจนถึงจนถึงถ้วยเนี่ยต้องคืบครึ่ง นะโอเคนะครับวิธีการกรีดยางที่ถูกต้องใช้น้ำหนักมีดในการกรีดยาง อย่าใช้ มือกระมือกระชากมาอย่างนี้อย่านะครับ ใช้น้ำหนักมีดแล้วก็ซอยมานะครับซอยข้อมือนะครับ ดูนะครับ และการบากหลังอย่างนี้เป็นตัวบังคับว่าไม่ให้เรากรีดยางบาดนะครับการที่รับมีดเอียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้ คุณจะจิกลึกจะกรีดเปลือกหนามันกรีดไม่ได้เพราะว่าคมมีดมันบังคับอยู่เดือยมีดมันมันบังคับอยู่นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ พอผมบากหลังปั๊บน้ำยางเริ่มเห็นเลยไหมฮะแต่ถ้าไม่บากหลังจะไม่เห็นน้ำยางเห็นชัดนะครับ โอเคนะครับ อ่านี่ฮะ คอยดูนะครับแล้วก็ซอยข้อมือมานะครับเท้าห้ามห้ามเลื่อนนะครับ เห็นไหมครับเท้าก็ไม่เลื่อนนะฮะมือก็มาปกติ ดูผมกรีดยางสิครับ แต่ดูลูกน้องผมกรีดยางสิครับก็กรีดเปลือกหนานิดนึง แต่ผมกรีดเปลือกบางเพียบลูกน้องผมลากประมาณสักเจ็ดแปดครั้ง นะฮะต่อต้นแต่ผมลากเกือบยี่สิบครั้งต่อต้นมันผงหมดเลยเห็นไหม นะครับนี่ของเขากรีดแบบนี้ เนี่ยมันต่างกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผมกรีดเองหน้านี้กว่าจะหมด หลายปีมาก นะครับเพราะมันนาน น้ำยางหยุดเร็วเม็ดโตรับมีดถูกต้องเลยนะครับ เริ่มจากข้างหลังนะครับเซาะร่องนะครับเซาะร่องเพื่ออะไรเพื่อบังคับให้น้ำยางออกจากจุดเริ่มต้นเลยเพื่อบังคับไม่ให้เรากรีดยางบาดนะครับ ข้างหน้าต้องเซาะร่องเพื่อบังคับให้น้ำมันมันไหลลงไปในร่องนี้หนึ่งคืบตอกครั้งหนึ่งถ้าคุณตอกบ่อยถ้าคุณตอกทีเวลาฝนตกเชื้อโรคมาเล่นงานได้เพราะมันช้ำมันเปื่อยมันเน่านะครับเล่นงานเราได้ตลอดเวลาถ้าคุณตอกทีมากนะครับ จากปลายท่อจนถึงถ้วยหนึ่งคืบครึ่งเพื่อทำงานง่ายในการทำงานนะฮะและถ้ามันเป็นยาเร่งมันจะยืดย้วยลงไปแบบนี้คุณจะเห็นทันทีนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับกรีดยางก็ใช้ข้อมือซอยมานะฮะยากระชากแบบนี้ โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ